ไม่รู้ว่าโยมนั่งที่ไหนมากับใครมาแบบไหนก็แล้วแต่ แต่นั่งกับอาตมาต้องนั่งแบบนี้นะกายอยู่กับคนใหม่ บางคนเอกกายอยู่กับคนใหม่แต่ใจมันอยู่กับคนเก่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกายอยู่ที่ไหนใจต้องอยู่ที่นั่น นะ จัดท่านั่งให้ตรงแล้วก็ ปักลงไปสามเหลี่ยมนะ แล้วก็ยืดหลังให้ตรงดูพระพุทธรูปเป็นหลัก บ่งบอกถึงความมั่นคงในชีวิต บ่งบอกถึงการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงห้าวหาญเด็ดขาดกล้าเผชิญกับความทุกข์ ไม่อ่อนข้อให้กับความทุกข์กล้าเผชิญกับความจริงที่เกิดขึ้น เอาสติมาไว้ที่หน้าผากแล้วก็ค่อย เพ่งรัศมีให้สติออกไปมันก็จะเห็นลมหายใจเห็นอาการพองอาการยุบ ชัดเจน เมื่อรู้ลมหายใจเราก็ดูลมหายใจเมื่อรู้ท้องพองท้องยุบเราก็ดูท้องพองยุบแล้วก็หลับตาลงเบาๆมีสติ อย่างต่อเนื่อง ใช้ช่วงเวลา ให้มันหมดไปกับการภาวนาบริกรรม อย่างที่บอกเลยว่าเราไม่รู้หรอกว่าประโยคไหนเป็นประโยคสุดท้ายที่เราได้คุยกัน อาจจะตอนที่ลงจากบ้านหรือว่าขึ้นรถ ลงขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบิน เราไม่รู้เลยว่าประโยคไหนเป็นประโยคสุดท้าย ฉะนั้นเวลาที่มีค่ามีประโยชน์ ในขณะนี้ก็คือเวลาปัจจุบันอารมณ์ รู้ไหมว่าเมื่อคืนบางคนยังไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นมาเลย หลับแล้วก็ยาวไม่มีโอกาสได้มา สวดมนต์มาภาวนา เช่นเดียวกับเรา เนี่ยบางคน รักษาความดีมาเกือบทั้งวัน แต่ก็เผลอนิดเดียวทำให้จิต ตกอยู่กับอบายตกไปอยู่กับความทุกข์ อุตส่าห์ประคองจิตมาแต่เช้า แต่พอเห็นอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจนิดๆหน่อยๆมันเข้ามาทำลายความดีเราเกือบหมดสิ้น อุตส่าห์สะสมมาเพราะฉะนั้นต้องมีสติ ไม่เสียเวลาไปโกรธเกลียดใครแล้ว เราจะรักตัวเองรักครอบครัวให้มากขึ้น ความตายมันไม่เคยแจ้งเราล่วงหน้า ไม่เคยประกาศบอกว่าเตรียมตัวนะฉันจะ เอาคุณยาคุณย่าคุณป้าเธอไปก่อนนะ ไม่เคยแจ้งเตือนไม่เคยประกาศบอก ไม่เคยเกรงใจเรา คนอื่นเห็นไหมเกรงใจเราโอ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเรามากมาย แต่กิเลสมันไม่เคยเกรงใจเลยไม่เคย มาปรึกษาเรา มันอยากจะพรากใครจากเราก็พราก ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเรามันก็ทำร้ายทันทีมันไม่เคยเกรงใจไม่เคยเกรงอกเกรงใจเราเลย ฉะนั้นสติเราต้องสำคัญมากไม่อย่างนั้นกิเลสมันทำลายความดีเราจนหมดสิ้น ประคองโอบกอดใจเรา ให้เราให้ใจเราได้รับไออุ่นจากสติให้สติอารักษาจิตของเราให้มั่นคง อย่าให้ใจเราไหว ยิ่งสมัยนี้มันมีสื่อมากมาย ถ้าเราไม่มีสติเราก็ทุกข์ ฉะนั้นเราไม่เสียเวลาไปทำร้ายจิตใจใครไปจะโพสต์จะแชร์อะไรก็แล้วแต่ เราทุกข์ไหม คนอื่นทุกข์ไหมคนอื่นเห็นบทความของเราแล้วสบายใจไหม เนี่ยเราจะ ประกาศสิ่งที่เป็นบุญที่เป็นสันติ จะใช้ชีวิตให้สงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุด เราไม่สามารถหยุดเวลาให้อยู่ที่ตรงนี้ได้เวลามันก็เดินไปของเขา แต่ที่หน้าที่ของเราก็คือ ไม่ให้เวลาหมดไปโดยที่เราไม่มีสันติภายใน ไม่มีความสงบ เพราะฉะนั้นนั่งแล้วก็ เห็นตัวเองว่ายังไหลไปกับอดีตอยู่ไหม กังวล ไปถึงอนาคตอยู่ไหม ใจอยู่กับปัจจุบันแล้วหรือยัง ค่อยๆประคองมาให้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ให้ได้อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรา ไม่ต้องสูดลมเข้าลมออกให้ลมเข้าลมออกเป็นธรรมชาติของเขาหน้าที่เราคือกำหนดดูรู้ตามที่เขาเป็น ไม่ใช่กำหนดตามที่ใจเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ค่อยๆกำหนดดูนะโยมนะ เช้าแห่งความ ปราบปลื้ม พระอาทิตย์ก็ทำหน้าที่สัตว์ส่องทำประโยชน์ ให้โลกใบนี้ให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ เราเองก็ทำหน้าที่สะสมใจของเรา ให้อยู่กับความดีงาม อย่าให้เราต้องสูญเสียความดีสิ่งที่สูญเสียก็คืออกุศลจิต ที่มันค่อยกัดกร่อนจิตใจเราให้มันสูญเสียไป ขอให้ตั้งใจนะสักครู่หนึ่งตั้งสติให้ดี มีสติดูเนื้อดูตัวค่อยๆประนมมือขึ้นยังหลับตาอยู่แล้วประนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจแผ่บุญแผ่กุศล ให้กับพยชนแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าตาม อาหังสุขิโตโหมิ
อาหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนอยู่เถิด
รักษาตนอยู่
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดในวันนี้
บุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมด
อุทิศให้แก่บิดามารดา
อุทิศให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจ
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระ
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งที่เห็นและไม่เห็น
ทั้งที่เห็นและไม่เห็น
จงมีส่วนได้
จงมีส่วนได้
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
โดยถ้วนทั่วเสมอกัน
โดยถ้วนทั่วเสมอกัน
เมื่อได้รับแล้ว
เมื่อได้รับแล้ว
จงมีความสุขกาย
จงมีความสุขกาย
จงมีความสุขใจ
จงมีความสุขใจ
จงพ้นจากความทุกข์กาย
จงพ้นจากความทุกข์กาย
จงพ้นจากความทุกข์ใจ
จงพ้นจากความทุกข์ใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ